อัสสลามุอะลัยกุม สลามนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะอ่าสัปดาห์นี้เรามาเจอกันกับครูการิมานะคะ ในรายวิชาศิลปะการงานอาชีพอ่าสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันในเรื่องของวงจรสีนะคะ กับวรรณะของสีอ่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของสีคู่ขนานนะคะ หรือว่าสีตรงข้ามนั่นเองนะคะอ่าเรามาดูคลิปวิดีโอกันเลยนะคะว่า สีคู่ตรงข้ามมีอะไรบ้างนะคะ
เป็นสิ่งที่แสดงออกซึ่งอารมณ์ ความงาม และความรู้สึก การเรียนสีคู่ตรงข้ามมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะสีคู่ตรงข้ามจะให้ความรู้สึกตัดกันรุนแรง ทำให้การมองดูแล้วรู้สึกไม่สบายตา พร่ามัว และลายตา การเรียนรู้เรื่องสีคู่ตรงข้าม เราต้องเรียนรู้สีสามขั้น คือ สีขั้นที่หนึ่ง แม่สี ประกอบไปด้วย สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน สีขั้นที่สอง เกิดจากสีขั้นที่หนึ่งผสมกัน สีแดงผสมสีเหลืองได้สีส้ม สีเหลืองผสมสีน้ำเงินได้สีเขียว สีแดงผสมสีน้ำเงินได้สีม่วง สีขั้นที่สาม เกิดจากสีขั้นที่หนึ่งผสมสีขั้นที่สอง สีเหลืองผสมสีส้มได้สีส้มเหลือง สีแดงผสมสีส้มได้สีส้มแดง สีแดงผสมสีม่วงได้สีม่วงแดง สีน้ำเงินผสมสีม่วงได้สีม่วงน้ำเงิน สีน้ำเงินผสมสีเขียวได้สีเขียวน้ำเงิน สีเหลืองผสมสีเขียวได้สีเขียวเหลือง เมื่อเรามองในภาพ เราก็จะเห็นวงจรของสี สีคู่ตรงข้ามเกิดจากสีที่ตรงข้ามกันในวงจรสี สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มตรงข้ามกับสีน้ำเงิน สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีม่วงแดงตรงข้ามกับสีเขียวเหลือง การใช้สีคู่ตรงข้าม สีคู่ตรงข้ามจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ตัดกันรุนแรง สร้างความเด่นและเร้าใจได้มาก แต่หากใช้ไม่ถูกหลักหรือไม่เหมาะสม การใช้สีจำนวนมากสีเกินไป ก็จะทำให้เกิดความรู้สึกพร่ามัว ลายตา ขัดแย้ง จึงควรใช้สีคู่ตรงข้ามในอัตราส่วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือหากมีพื้นที่เท่ากัน จำเป็นต้องใช้ เราควรนำสีขาว เทา หรือสีดำ เข้ามาเสริมเพื่อตัดเส้นให้แยกออกจากกัน หรืออีกวิธีหนึ่งคือ การลดความสดของสีตรงข้ามให้หม่นลงไป ประโยชน์ของการใช้สีคู่ตรงข้าม ถ้าผู้เรียนมีความเข้าใจในเรื่องสีคู่ตรงข้าม จะทำให้ผู้เรียนมีความเข้าใจในด้านศิลปะ สามารถออกแบบศิลปะโดยเฉพาะชิ้นงานให้มีความเด่นและสะดุดตา ตัวอย่างการใช้สีคู่ตรงข้าม ห้องที่เห็นในภาพเป็นโทนสีม่วง แต่เมื่อมีการนำเอาสีคู่ตรงข้ามคือสีเหลืองเข้ามาใช้ในงาน ถ้าเรารู้จักการใช้สีคู่ตรงข้าม จะทำให้เราสามารถออกแบบห้องของเราได้น่าสนใจ มีความสะดุดตา ภาพวาด ภาพวาดที่ปรากฏในภาพ เป็นภาพวาดที่เน้นสี ส้มแดง และสีเขียวน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีคู่ตรงข้าม หากเราได้เรียนรู้การใช้สีคู่ตรงข้าม จะทำให้เราเข้าใจในการวาดภาพว่าการเลือกใช้สีที่เหมาะสมเป็นอย่างไร เครื่องแต่งกาย เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ในชีวิตประจำวัน หากเรามีการนำเอาสีคู่ตรงข้ามมาใช้ในการแต่งกาย ก็จะทำให้เรามีการแต่งตัวที่ทันยุคทันสมัย นำแฟชั่น เหมือนดังภาพที่เห็นคือ การนำสีคู่ตรงข้ามคือสีส้มและสีน้ำเงิน มาใช้ในการแต่งกาย จึงทำให้การแต่งกายดูมีความสมบูรณ์แบบและน่าสนใจ มุมมองในการถ่ายภาพสีคู่ตรงข้ามก็เช่นเดียวกัน หากเรามีความเข้าใจในการถ่ายภาพในเรื่องของสีคู่ตรงข้าม เราก็จะสามารถจัดวางภาพได้น่าสนใจ เหมือนดังเช่น การที่เราใช้สีแดงและสีเขียวในภาพ จัดองค์ประกอบสีได้อย่างสวยงามและเหมาะสม
อ่ นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าทีนี้ครูให้เราทำใบงานที่สองนะคะ ครูได้แขวนใบงานแล้วนะคะใน Classroom อ่าสำหรับใบงานที่หนึ่งครูได้เข้าไปดูแล้วนะคะ มีบางคนทำแล้ว แล้วก็มีบางคนยังไม่ทำอีก เพราะฉะนั้นไปทำด้วยนะคะอ่าสำหรับสำหรับนักเรียนที่ทำใบงานที่หนึ่งแล้ว ก็ทำใบงานที่สองต่อเลยนะคะอ่าสำหรับนักเรียนทำใบงานที่หนึ่งยังไม่เสร็จ แสดงว่าสัปดาห์นี้ต้องทำสองใบงานนะคะ ก็คือใบงานที่หนึ่งแล้วก็ใบงานที่สองนะคะอ่าแล้วก็ส่งมาใน Classroom นะคะอ่าสำหรับวันนี้แค่นี้นะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาเจอกันในสัปดาห์หน้า อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์